น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งซี้นแห้ง ยังก่อน
เครื่องในไก่ ปิ้งเครื่องในไก่ สบายดียามเช้าพี่น้อง พาหลานกินข้าว ตั้งแต่เช้าเพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้เฒ่าคิงเพิ่นหา เด้อข้าวหลานเด้อ FC ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ข้าวหลานคิงเด้อ เล็กแม็กกี้ซาลี่คิมข้าวหลานเด้อ พี่เป้า ข้าวหลานเด้อ แม่หมอนบ่อยากเข้าตอนเช้า มานั่งเป็นหมู่หลาน อยากเข้า อากาศก็เย็นอยู่ อากาศเย็นอยู่ได้มื้อนี้นะ แต่ว่าสวยๆ สิฮ้อนบ่หรือบ่ล่ะ สวยๆ ยันฮ้อนอยู่ดอก น้ำหมอกตกหลายๆ หมอกตกแฮงพี่น้องเอ้ย หมอกตกแฮง นั่งคัดแต่หมอบไปปวดแอวเดี๋ยว นั่งอันนี้แค่นี้ มา มา มากินข้าวนำหลาน ซื้อซี้นแห้งให้เพิ่น แล้วก็ปิ้งอันเครื่องในไก่ให้เพิ่นกิน ซื้อมาไว้แต่ตอนแลงเมื่อวานนี่พุ้นละ เดี๋ยวมาอุ่นตอนเช้า มาลูกๆ หลานๆ กินนำน้องเด้อ กินน้องคิงเด้อ โมง 7 โมงกว่า เพราะว่าของ 7 โมง 7 โมงกว่า บ่ทันรวมแถวแล้วละ รวมแถวแล้ววันจันทร์มื้อนี้ กลางคืนก็บ่หนาวปานใด อากาศพอดี โอ้ย คาบเกิบไปเลย สาวขี้เคี้ยวเพิ่นน่ะ ดื้อดื้อ เลี้ยงหมาก็เป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย ลุงเบิ้ลเพิ่นอาบน้ำให้ทุกมื้อ หอมซุยๆ ดื้อ เปีย เปียผสมเปีย บัดเพิ่นแล่นหันก็แล่นหันได้ บัดแล่นเที่ยงก็เที่ยงได้พี่น้อง แล่นได้ว่าไกลๆ เลย เฮาพาเพิ่นแล่นนะ พาเพิ่นออกกำลังกาย <laughs> เพิ่นก็แล่นกระตุ้ยกระตุ้ยกระตุ้ย แล่นได้สบาย บ่ได้เงย <laughs> แล่นไปแล่นมาเงยนั่นแหละได้ แต่อยากหัว สีงามงามแต่เพิ่นได้แนวผู้ใดจักหมาไผมานั่นมาสำเป็นตาแพง แต่ออกไว้ว่าเกิดบ่ถ้วนเดือน เกิดบ่ถ้วนเดือน ก็เลยเป็นแนวนี้ <laughs> ดื้อ เมื่อยมื้อวานน่ะก็ ไปพุ่นก็เบิดมื้อค่ำจั่งได้มา ไปงานเลี้ยงแหน่มื้อวานนี่ ไปงานเลี้ยง ไปกินงานเลี้ยง มาค่ำออกจากพุ่นแล้วก็ ออกจากโบสถ์แล้วก็ไปงานเลี้ยงต่อ ไปมาค่ำ เพลีย บ่ได้อยู่ ยามนี้มันมีแต่งานนั่นงานนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ซองเดี๋ยวก็ซอง ไปตลอดไปงานแต่งไปงานบุญ ซองฮอด แล้วซองฮอดแล้วก็เขาก็ต้องไปแหละบ่ไปก็บ่ได้เนาะ เพิ่นฮอดเพิ่นถึงเราเราก็ไป ถือที่เพิ่นที่โตนั่นแหละเราก็ เว้าบ่ได้มื้อหน้ามื้อในเนาะ โชคลาภไป ได้เฮ็ดบุญนำหมู่ก็มีเด้ <laughs> แม่หมอนมันบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลหยังนำหมู่จักเทื่อดอก ตอนนี้ขึ้นไปว่า ครับบ่ส่งอันเนี้ย ครับแล้วบ่ กลับไปซื้อใหม่เด้อ ซื้อใหม่คันมันขับแหละ ขับก็ต้องฟื้นนุ่งหรือว่ายังนุ่งสำบายคันว่า ซื้ออีกจักโตก็ส่งจะสองโตบ่หรือจักโต
สาม
สามโตยังดูนุ่งได้หมดทุกโตบ่
ให้มันขับรู้สึก
เดี๋ยวขับน้อยๆหนึ่งบ่ เดี๋ยวซื้อเอาใหม่ มันไปซื้อให้จะต้องนุ่งเบอร์ มันนุ่งเบอร์27แล้วบ่26นี่สิครับ ต้องใส่27ใส่เบอร์27ถ้าแป้งก็ยังไม่ให้ขาดอยู่นั่นนี่ โอ้ยมันเรียบเรียบมันจะงามลูกเอ้ย แพงพี่น้องเอ้ยหลานนี่ก็ได้จะเฮ็ดได้ใด ลูกสาวได้หลานชายอีกบัดนี้นะแม่หมอนนะ แพงแยง แยงแต่เพิ่นนี่แหละ ได้เว้านำแต่น้อยนี่แหละ บ่มีผู้เว้านำแล้วเด้ <laughs> แต่เพิ่นน่ะเป็นหมูเทื่อก็ขึ้นไปนอนหลิ้นลมกับแม่เทิงเรือน คันว่าบ่แพงแม่ก็แพงอยู่ บัดเพิ่นคิดพ้อ เพิ่นคิดพ้อก็ขึ้นไปเล่นนำแม่เทิงบ่อนอนพู้นแหละ ไปทาแป้งแต่งหน้า ทาครีม ครีมเพิ่นใช้ก็ทาใช้อันเดียวกันเดะ <laughs> ทาครีมปรุง เพิ่นใช้ครีมปรุงหน้าเพิ่นน่ะ ใช้มาตลอด มันบ่ได้มีพิษมีภัยมันเป็นยา ครีมปรุงมันเป็นยาเนาะ เป็นยาบำรุงหน้าครีมปรุงน่ะ มันสิมีหลอดยาสองหลอด แล้วก็เป็นเม็ดยาสองเม็ดอยู่ในหั้นน่ะ มันสิเป็นยาหมดนะ คือว่ามันบ่มีสิ่งแบบว่าเคมีหั้นนะ มันเป็นหลอดยา มันเป็นครีมแบบสมุนไพรอยู่ในหั้นแล้วมาปนกัน มาทับ มาหักหลอดยาใส่ แล้วก็มาบดก้อนยา มันหมุนๆแล้วก็มาใส่ มาคนมาตีเข้ากันครีมนั่นน่ะ มาตีเข้ากันแล้วก็เราเอาพรน่ะ พรซองน่ะใส่นำ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยมันสิมีบ่หรือบ่เนาะครีมอันนี้น่ะ ย้านบ่มีดอก มันบ่มีดอกอยู่ไทยน่ะ มันสิมีแต่อยู่ลาวนี่แหละ เพราะว่าทางนั้นก็แต่กี้ก็เขามาสั่งเอาแต่อยู่ทางพี้ไปหั้น สั่งเอาแต่พี้ เขาเอาไปขาย เขาเสื่องเอา เสื่องเอาไปขาย ถ้าตำรวจเห็นก็บ่ได้ เพิ่นบ่ให้เอาไปเดะ เสื่องช่วยกันถือว่าซั่นซะ หมู่คู่นำกันน่ะช่วยกันถือผู้ละอันสองอันไปว่าซั่น ไปใช้ไปทาไปหั้นได้ แต่จะมาเอาแต่ละเทื่อน่ะ แต่ตอนบ่ได้มีโควิด เขามาเอาแต่อยู่พี้แหละไปขาย บ่มีดอกอยู่ไทยน่ะ บ่มี มันสิเป็นของเกาหลีบ่หรือสิแม่นหยังนี่แหละ บ่แม่นของลาว มันเป็นของเกาหลี มันเป็นโตภาษาหมดพี่น้อง โตภาษาเกาหลี แต่ว่าลูกๆเพิ่นถามมาแม่หมอนเจ้าใช้ครีมหยังคือหน้าใสหน้าขาวแท้ ส่งมาให้เบิ่งแหน่ว่ะ <laughs> ส่งไปให้เบิ่ง ส่งไปให้เบิ่งแล้วก็สิมีซื้ออยู่บ่ล่ะ <laughs> ส่งไปให้เบิ่ง คือสิบ่มีดอก มันขึ้นกับเราสิทำความสะอาดของเราเอง ขึ้นกับผู้รักษาตัวเองเรื่องการความสะอาดเนาะ ขึ้นกับคนมักแต่ง บ่ได้ไปไสก็อยู่เรือนก็แต่ง บ่แม่นว่าแต่งอวดนั่นนี่ เราแต่งเฉพาะตัวเราเองเนาะพี่น้อง ทำความสะอาดตัวเราเอง แนวใดมันสิงามหูงามตาน่ะ คันตัวเองงามผู้อื่นเพิ่นก็เบิ่งก็งาม คันงามแล้วก็คือให้งามหมดเพิ่นว่าเดะ บ่แม่นสิงามแต่หน้า เรือนชานแล้วรกเรื้อก็บ่ได้อีกพี่น้อง เรือนชานก็ต้องให้สะอาด บ่อนอยู่บ่อนนอนตื่นมาเราเมี้ยนพับ เรียบร้อย
อิ่มแล้วพี่น้อง
ต้องแบบนั้น หอดหรอปะ กินหลายๆสิอิ่มเป็นหยังเลย แม่หมอน่ะตื่นมาเมียเนี่ยได้บนอยู่บนนอนก่อนอื่นมดลุกจากบนนอนคือพับบนนอนโลด อยากออกเขาครัว เขาครัว ข้างหันข้างนี้ไว้กับเขาห้องน้ำซอยหน้าซอยตา แปรงฟัน ไม่เห็นกับเขาบัด มาแล้วมันจะกินพอบู อันนั้นพอบ่ให้เจ็บกระเพาะ เขาก็ขาวขาวพี่น้องเอ้ย งามงาม หอมหอม ไข่ดอกเขายามนี่มันถูกแล้วบ่แพง และกลางเก้ากลางสิบเด้อมันสิแพง กลางกลางสิบจะแพงแล้ว ขึ้นสอบ 1,200 1,300 หมดแล้วบัด50 โลนะ แต่เช้านั้นก็แรงก็แรงเช้าก็แรงตอนเที่ยงได้กินยัง จะกินยังตอนเที่ยงจะกินยังตอนเที่ยง
บ่ได้อยาก
เลยอยากแต่ว่าบัดตอนเที่ยงมันเขาอยาก ตอนนี้บ่อยากและอิ่มแล้ว ไปถามมาตอนเที่ยงจะสิกินยังแม่ซื้อมาสู่กิน ให้แม่ซื้อยัง ซื้อแนวเจ้าอยากกินหั้นนะ เอาตามใจลูกบ่เอาตามใจแม่ แม่น่ะกินยังก็ได้ เราจะจากแม่ซื้อนั่นนี่มากินเด้อตอนเที่ยงบอกแม่นั่นนี่ แม่ซื้อมา ก่อนกินยังก็กินแล้วก็ไปยากความกินกันอยากไป เจ้าก็มากก็ลวกผัก น้ำแจ่วหมดเท่านั้น คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องพรบ้านนาเนี่ยเด้อ แล้วก็สาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็นเพิ่นกินแซ่บต้องไป
บาย
นั่น บาย เข้าไปเบิ่งช่องสาวเหนือกินแซ่บ อุ้ย กินเป็นตาแซ่บเลยนะช่องเพิ่นน่ะ